ขำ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 
So cute ยังไงไหนชิลิน so cute ยังไงลูก
ตัวคิ้วยังไง อุ้ย
เจเจทำ so cute ให้น้องดูสิ
ชิลินชิ ลิน
so cute นี่ชิลิน ชิลิน
แม่รถเลอะแป้งมาเลยนะ
ล็อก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 
ชิลินขาชิลิน ชิลินไหนยิ้มหวานหน่อย so cute ไหนเจเจทำ so cute ยังไงนะ
So cute.
เขียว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 
น่ารักไหมคะ
น่ารัก
ชิลินน่ารักไหม
ทีนี้น่ารัก
โอ้ยนี่น่ารักแล้วเหรอ ชิลินเป็นพม่าปะเนี่ย ชิลิน
น่าเกลียด
ใครแกล้งหนูเนี่ยลูก
เจ๊เจ๊แกล้งอยู่
ดูเป็นรอย เป็นรอย
เจเจ๊แกล้งน้องอ่ะ ดูดิ น้องเป็นพม่าเลย
โอ้แป้งอ่ะตบทีหนึ่งอ่ะเนี่ยเอามาเลยอ่ะหกอ้าว ชุดสวยหมดเลย
อ้าว ชุดสวยเลอะแล้ว อ้าวอ้าวไม่สวยแล้ว
ทาหน้าทาหน้าทาหน้า
อืมสวยจริง ๆ
โอเค โอเค
ใจนี้
ดู
อืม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 
พอแล้วใจนี้อย่าแกล้งน้อง
Last one
รับรองรับเหมือน
ใจนิดอย่าแกล้งน้อง
อืมอืมอืม
ขาขา
อืมอืม
อุ้ยเลอะหมดเลยชุดสวย รถก็เลอะเนี่ย
บีบี
พอแล้วชัยนิด เก็บเก็บเก็บ